นี้นะครับต่อหน้าน้องเขาเลยนะฮะ
ใช่แล้วครับ คำถามที่3นะครับ
ฮะ
น้องริทถ่ายโฆษณา มีชื่อว่าอะไร ของเมืองไทยนะครับและถ่ายกับพรีเซนเตอร์อีกคนหนึ่งคือใคร ยังครับเอามือลงนะครับ
เอามือลงครับ
น้องฤทธิ์
ให้ทุกคนเอามือจับไปที่หัวเข่า หัวเข่าไม่มี เป็นเกาหรือไงครับ ให้ทุกคนเอามือจับไปที่หัวเข่า และยกมือขึ้น ตอบว่า กับใครครับ กันไหนฮะ ชื่อจริงว่าอะไรครับ รับรางวัลไป
ถูกต้องครับ ใช่เลยครับ ส่งเสียงด้วยครับ
เรียบร้อยนะครับ3คำถาม
สามคำถามก่อนครับคร่าวๆ
ฮะ
อยากฟังลิ้นร้องเพลงหรือยังครับ ทราบไหมครับว่าลิ้นจะร้องเพลงอะไร ชื่อเพลงไม่ทราบใช่ไหมครับ จริงไหม วันนี้อยากให้ร้องเพลงอะไรดีกว่า วันนี้อยากให้น้องริทร้องเพลงอะไรครับ อยากฟังน้องริทร้องเพลงอะไรไหมครับ ร้องเพลงเมืองไทย
อ๋อเมืองไทยก็เราเปิดไปแล้วนี่ครับตอนอยู่ในงาน เอาเป็นเพลง cover ดีกว่าวันนี้ cover เป็น cover
พร้อมแล้ว
เราจะไปฟังกันเลยไหมครับ
ฟังกันเลยดีกว่าไหมครับ
ริทคิดว่าเพลงนี้ทุกคนน่าจะช่วยริทร้องได้นะครับเพราะว่า เป็นเพลงที่ริทยังไม่เคยไปร้องที่ไหนมาก่อนนะครับก็ เพราะว่าพิเศษเพื่อวันนี้โดยเฉพาะนะครับเป็นเพลงที่ความหมายดีๆนะครับเนื้อเพลงอาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่แต่ก็ <laughs> ช่วยกันร้องหน่อยนะครับไปฟังเพลงนี้กันครับ
ครับเดี๋ยวเชิญยกเวทีให้กับน้องริทนะครับกับ2เพลงเลยนะครับ